วิธีถอดนะครับ เขาให้ดัน ไปข้างหลังนิดนึงนะ แล้วก็ดึง ไม่เคยทำอ๋อ มันหลุดง่ายๆอย่างนี้เนาะ มันเป็นเคสที่มี magnet เป็นแม่เหล็กในตัวนะ เวลาเราไปไหนมาไหนนะ เปิดปุ๊บ ไม่ต้องกลัวหล่นเลย เพราะมันเป็นแม่เหล็ก ไม่หล่น work อันนี้ work อันนี้ work สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ALEXZAR นะครับผม วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ หลังจากคราวที่แล้วเราเพิ่งรีวิวไอตัวขาตั้ง tripod ของ Ulanzi ตัวนี้ไปเนาะ แล้วก็ติดค้างว่าไอตัวกล่องเนี้ย มันคือเคสนะ เอาไว้ทำไม ตอนนี้ เฉลยแล้ว ผมจะเอามาใช้กับตัวไมโครโฟนนะครับ ซึ่งไมโครโฟนเนี่ย ตอนแรกผมก็ดูไว้หลายยี่ห้อนะ มีทั้งของ DJI เอง ซึ่งราคาก็แบบ แพงนะ แบบตั้งแบบเป็นหมื่นนะ ประมาณ10,000อะไรเงี้ย ก็ผมดูมันค่อนข้างแรงนิดนึง ก็เลยออก มาเป็นแบบประหยัดนิดนึงนะครับ เป็นยี่ห้อของทาง Boya นะครับ ชื่อรุ่นว่า BOYALink นะครับ ตัวนี้เลย ก็ไปดูมาแล้ว เอ้ย มันเป็นไมค์ที่ wireless นะ แล้วราคาแบบว่าไม่แพงมาก ราคาแค่ 3,000 นิดๆนะ ประมาณนั้น ก็ลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว เพิ่งสั่งมาจากทางจีนนะ ใช้เวลาส่งจากแอปส้มราวๆอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ วันนั้นซื้อแล้วก็ได้ของแถมมาด้วยเป็นตัวสมาร์ทโฟนอะแดปเตอร์นะ แถมมาให้ด้วย เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ยังไม่ได้ใช้เพราะใช้กับ DJI นะ ตัวนี้ก็ไว้ก่อน ส่วนตัวนี้เพิ่งได้มาอุ่นๆเลยยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมกันนะครับว่า ในนี้มีอะไรบ้าง BOYALink นะครับ ตัวนี้นะ เป็นตัวไมค์ wireless นะครับ ที่มีตัว transmitter ตัวส่งสัญญาณ 2 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณ 1 ตัวที่ติดไว้ที่ตัวกล้องนะครับ แกะเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง ปึ๊บปึ๊บโอ้ แพ็กเกจค่อนข้างหนาแน่นนะ แน่นมาก <laughs> เขย่าอย่างนี้แหละโอ้ย มาอย่างนี้เลย อันนี้ไม่มีแล้ว มีเป็น2กล่องอย่างนี้นะครับ ซ้อนมาอย่างนี้เลย ชึบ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 อย่างนี้นะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ แอบดูก่อน อ๋อ มันเป็นเหมือนแบบเป็นถุงผ้านะ ถุงผ้าใบรับประกัน สาย เคสหน้าเป็นสายชาร์จ กันชื้น โอเค ประมาณนี้ อยู่ในถุงบางๆอันนี้นะครับ ดูดีนะ มีถุงผ้าให้ด้วย ใช้ได้ทีเดียว ส่วนอันนี้ ออกมา ปึ๊บ มาในถุงนี้นะครับ สวยงาม แพ็คมาอย่างดีนะ เปิดเลยดีกว่า โอเค แกะกันสดๆโอ้ยแน่นแน่นแน่น นี่ ว้าว มาเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะครับ สวย ว้าวว้าวว้าวแหมสวยทีเดียว เปิดยังไงเนี่ย กดป่ะ กดนะครับ กดมันก็จะเปิดขึ้น มีสัญญาณไฟบ่งบอกสถานะแบตตรงนี้ด้วยนะ โอ้ดี ข้างในเรียงมาแบบนี้เลย มีตัว รับสัญญาณ ตัวส่งสัญญาณ2ตัวนะครับ เป็น transmitter แล้วก็มี โอ้โห Dead Cat ขนแมว มุ้งมิ้ง ด้วย 2 อัน น่ารักเชียว โอ้มาอย่างนี้ด้วย อย่างนี้เลยแล้วกัน แกะเลยดีกว่า โอ้ เป็น โทษนะ มันเหมือนมีแรงดูดแบบแม่เหล็กด้วยอ่ะ เป็นแม่เหล็กด้วยนะ ขอเตียงกันจะหล่นไหมเนี่ย เฮ้ย โอเค เห็นไหม ไม่หล่น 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 มันเป็นเคสที่มี magnet เป็นแม่เหล็กในตัวนะ เวลาเราไปไหนมาไหนนะ เปิดปุ๊บ ไม่ต้องกลัวหล่นเลย เพราะมันเป็นแม่เหล็ก ไม่หล่น work อันนี้ work อันนี้ work work จริง เปิดมาดูเลยดีกว่า นี่คือตัว รับสัญญาณนะ โอเค มีตัว เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ ไว้แปลงได้ เดี๋ยวนะ ไปยังไงวะ อันนี้เป็นแจ็ค 3.5 อันนี้เป็น Type C นะครับ อันนี้ได้เป็น ของ iPhone นะ Lightning ดี ชอบ แล้วเปลี่ยนยังไงเนี่ยนะ มีสีฟ้าๆตรงด้านหลังนะครับ อยากให้ดูมีสีฟ้าๆตรงนี้ น่าจะกดนะ เดี๋ยวลองดูก่อน ทดสอบกัน ดึง อ๋อ ดึง พอดึงปุ๊บมันมีเขี้ยวสลักอยู่ ปุ๊บก็หลุดออกมาได้ ดึงก่อน ดึงปุ๊บ แล้วยังไงเนี่ย สไลด์หรือเปล่า อ๋อ สไลด์ โอเค เข้าใจละ เป็นอย่างนี้ มันข้างในมี contact สัญญาณนะหน้าอย่างนี้นะ พอดึงปุ๊บ ก็สามารถสไลด์เข้าไปได้อย่างนี้เลย ดึงปุ๊บ สไลด์ออก เวลาเราเปลี่ยนแล้วก็ ดึง แล้วเสียบเข้าอย่างนี้นะ สไลด์เข้าได้แล้ว แน่น แน่นด้วยนะ ของเราของตัว DJI นี่เป็นรูแบบอะไรก็ไม่รู้ Type C โอเค แล้วเราเปลี่ยนเป็น Type C ไว้เลย เสียบ Type C ไว้เลยนะ ส่วนในตัวนี้เก็บเข้ากล่องนะครับ นี่เป็นแม่เหล็กด้วย ชอบชอบชอบ ตัวนี้ตัวรับสัญญาณ ตัวส่งสัญญาณนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ สวยทีเดียว มีตัวคลิปหนีบ คลิปหนีบ จุ๊บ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 มาให้ โอเค โอเค น่าจะเป็นแบบตามมาตรฐานทั่วไปนะ ตัดเสียงสัญญาณอะไรได้นะครับ มี mute ได้ mute ได้นะครับ มีเพิ่ม volume ต่างๆได้ มาตรฐานนะ เป็นมาตรฐาน โอเค 2 ตัวนะครับ ลองดีดไปเล่น โอเค work ประมาณนี้คร่าวๆ ตัวขนนะครับ จะใส่ยังไงก็ไม่รู้ อ๋อ มันเป็นแม่เหล็กนะ แค่แตะเข้าไปก็อยู่แล้ว อยู่หรือเปล่า อยู่สิ ชิงๆ ไม่ตรงด้าน นี่ครับ ยากนิดนึง โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้ น่ารักทีเดียว มุ้งมิ้ง มุ้งมิ้ง โอเค เป็นแม่เหล็ก ใช้ได้ แล้วก็เก็บมันไปก่อนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวลองติดกับกล้องนะครับ กล้องนี่ ถ้าเราเปิดตรงนี้นะครับ เสียบ เข้าไปตรงๆเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันติด มันเสียบไม่ได้ เราต้องถอดตรงขั้วตรงตัวกล้องนี้ออกก่อนนะครับ ผมก็ยังไม่เคยถอดนะ เห็นเขาว่าสามารถกดแล้วตั้งตรงแล้วดึงออกมาได้ เห็นเขาบอกอย่างนั้น ผมก็ยังไม่เคยลอง ชุด ตั้งตรง แล้วดึงออก ยังไงวะ ขออนุญาต ถอดเคสออกก่อนนะ เพื่อความสะดวก ถอดเคสก่อนนะครับ โอ้ยแน่น เคสของเขาแน่นนะ DJI เนี่ย ฟิตทีเดียว โอ้ย มาก่อนโอเค ออกมาแล้ว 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 โอเค วางไว้ก่อน วิธีถอดนะครับ เขาให้ดัน ไปข้างหลังนิดนึงนะ แล้วก็ดึง ไม่เคยทำอ๋อ มันหลุดง่ายๆอย่างนี้เนาะ โอเค ดันไปข้างหลังนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้เลยนะครับ ก็หลุดออกมา พอหลุดออกมาปุ๊บแล้วเนี่ย จริงๆเนี่ย ถ้าใส่เคสของมันนะครับ เดี๋ยวลองกลับไปใส่ให้ดูใหม่อีกทีหนึ่ง ใส่ผิดด้าน ใส่ให้ถูกนะครับ โอเค เวลาเคสของมันที่แถมมาเนี้ย เวลาใส่กับโบย่าเนี่ย มันจะไม่ค่อยสนิท สังเกตนะ มันจะไม่ค่อยสนิทอ่ะ เพราะเคสอ่ะมันค่อนข้างหนานะ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปให้ เสียทรัพย์ ผมก็เลยไปสอย ตัวนี้มาที่คราวก่อนนะครับ ทิ้งท้ายไว้ นะ มันคือ Xt-xinte ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหม Xt-xinte มาจากแอปส้มเหมือนกันเมืองจีนเหมือนกันชื่อจีนจีนนะครับ ในตัวนี้ก็มีแค่นี้เลย มีแค่เคส โอเค มีแค่เคสจริงๆ มาในถุงแบบบานๆมาก โอ้โห โอเค มันเป็นเคสที่ทำจากอลูมิเนียมนะ อลูมิเนียมอลลอย ก็ดูแข็งแรงมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเคสกันก่อนนะครับ เดี๋ยวถอดเคสเดิมนะครับ ออกก่อนเลย เห็นเขาว่าถ้าเป็นเคสใหม่เนี่ยเวลาใส่มันจะไม่ติด ดูได้ว่า จะโดนสับขาหลอกหรือเปล่า <laughs> ลองดู อันนี้เพิ่งซื้อมาอุ่นๆ เปิดยังไง มีปุ่มให้ตรงด้านข้างด้วยนะ กดหรือเปล่า อ๋อเลื่อนเลื่อนเลื่อน อ๋อเลื่อนแล้วมันเปิดออกมาอย่างนี้ โอเค เราจะลองถูไถไปด้วยกันนะครับ แล้วอันนี้เราจะใส่ มันลงไป โอเค ได้ละ ใส่มันลงไปอย่างนี้ ได้ไหมอ่ะ ผิดด้าน อย่างนี้ โอเค ผิดด้าน โอเค ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ มันจะมีด้านของมันนะ แล้วก็ปิดลงไป แก๊ก มันเป็นตัวล็อกนะ ตรงนี้ กดเปิดกดปิดได้เลย ง่ายๆ จริงเคสมันทำมาค่อนข้างหนาแน่นดีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเสียบดูเลยดีกว่าว่าไมค์เป็นยังไงบ้าง เขาออกแบบมาดีมาก นี่ใส่ได้พอดีเป๊ะเลย น่า เคสเขาแบบดี ไม่มีเกยๆทำให้เสียบได้แน่นสนิทนะครับ อันนี้ออกแบบมาดีมากเลย แถมด้วยตรงนี้ก็มีตัวเขี้ยวไว้สำหรับต่อไฟนอกได้นะ เผื่อบางทีอยากจะเพิ่มไฟไอ้ด้านนอกเนี้ยเพิ่มมีเขี้ยวให้ใส่ได้ด้วย ออกแบบมาดีมากเลย นี่เดี๋ยวประกอบร่างนิดนึง ยังได้อยู่ปะอ๋อ โอเค ยังประกอบร่างได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็แน่นดีนะ เหมือนกันเลย มีแนวตั้งได้ไหม โอเค แนวตั้งก็ได้ด้วย เคสนี้ดีนะ เหมือนกันเลยทั้งแนวตั้งและแนวนอนปกติ กริป หล่อมากนะครับ ติดโบย่าไปแล้วโอเค โอเค ตัวรวมถือว่า สวยงามนะครับ โชว์ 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 ส่วนคุณภาพของเสียง ของไมค์โบย่าของตัวนี้ไม่สองตัวดิ ตัวนี้เป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองไปเทสทดสอบกันให้ดูว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้าง หวังว่าจะดี โอเค เดี๋ยวเรา เตรียมตัวไปทดสอบกันเลยดีกว่า ตอนนี้ ขอเก็บก่อน โอเค เดี๋ยวไปทดสอบกันเลย ไป
เป็นการทดสอบไมค์ Boya แบบ โหมดธรรมดานะ ไม่ได้ตัดเสียง เสียงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีเสียงกวาดพื้นอยู่ข้างๆด้วยนะ จะตัดเสียงได้มากน้อยขนาดไหนนี่ผมถอยไปเรื่อยนะ ระยะก็จะถอยไปเรื่อยนะครับ 3 เมตร 4 เมตร 5 เมตรไปเรื่อยนะครับ เสียงก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ ผมพยายามหันหน้าเข้ากล้องไว้นะ เสียงจะประมาณนี้ผมพูดด้วยน้ำเสียงปกติหัวชนสุดนะครับ น่าจะระยะประมาณสัก 8 เมตรได้ ประมาณนี้นะครับ คุณภาพเสียงที่ได้ จากตัวไมค์ BOYALink นะครับ แบบ โหมดปกติยังไม่ได้มีการ set ตัดเสียงใดๆนะครับ เดี๋ยวต่อเนื่องกันเลย เดี๋ยวเราจะ set ตัดเสียงนะครับ โดยการ กด ปุ่มสีฟ้านะครับ 2 ปุ่ม กดพร้อมกันเลย พอกดปุ๊บ มันจะเป็นสีเขียว ปุ่มนี้เป็นสีเขียวนะครับ ก็คือเป็นโหมดตัดเสียงนะครับ ตอนนี้เป็นโหมดตัดเสียงนะครับของไมค์ BOYALink นะครับ ทดสอบแบบเดียวกันเลย โดยการถอยหลังไปเรื่อยๆนะ ลองดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็จะมีเสียงกวาดถนนเล็กน้อยนะครับ กวาดพื้นของทางเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดนะครับ ถอยมาเรื่อยๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ระบบเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ยังโอเคดีไหม การตัดเสียงเป็นยังไงบ้าง โอ้ยชนแล้ว ประมาณนี้ครับ ระยะเดิมนะครับ ประมาณ 8 เมตรนะครับ เสียงประมาณนี้ มีเสียงนกจุบจิบจุบจิบอยู่บ้างนะ มีเสียงกวาดใบไม้ต่างๆด้วย ไม่แน่ใจว่าจะตัดเสียงได้ขนาดไหนนะครับ โอเค อันนี้เป็นระบบโมโนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ set อีกนะครับ เป็นระบบสเตอริโอ สามารถ set ได้ที่ตัวรับนะครับ ข้างๆนี้นะ กดเลื่อนเป็น สเตอริโอนะครับ ปรับเลยดีกว่า สดๆกันอย่างนี้ โอเค ตอนนี้ปรับเป็นสเตอริโอแล้วนะครับ ก็จะมีตัวให้มา 2 ตัวนะ เป็น ตัวนี้กับตัวนี้ครับ Boya พอ set ปุ๊บเนี้ยผมขอลองเปิดเสียงก่อนนะ โอเค ผมเปิดเป็นตัดเสียงทั้งคู่นะ จะได้เหมือนกันทั้ง2ตัวเลย อันนี้เป็นโหมดสเตอริโอแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวไหนคือเสียงซ้ายเสียงขวา นี่คือเสียงซ้ายเสียงขวาหรือเปล่า หรืออันนี้ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หลักการของเสียงสเตอริโอก็คือมันจะแยกไมค์2ตัวนี้เป็นซ้ายและขวานะครับ ก็คือเหมาะกับ เวลาคนต้องการคุณภาพอย่างเงี้ย ให้มันเสียงแบบธรรมชาติ ให้มันเหมือนแบบ surround ซ้ายขวา มันจะเสียงจะค่อนข้างจะมีมิติมากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเสียงโมโนเนี่ย เสียงที่ได้ก็จะเป็นแบบว่าเท่ากันหมดทั้ง2ตัวเดี๋ยวปรับเลยนะครับ ปรับเป็น mono เห็นไหมเสียงก็จะเป็นยังไงบ้างซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไม่ต่างกันใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเสียง mono เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเหมาะกับการที่ใช้กัน2คนนะคนนึงติดตัวนึงคนนึงติดตัวนึงเสียงที่ได้ก็จะเป็นแบบว่าแยกกันเหมือนคนคุยผัดกันคุยนะแต่มิติของเสียงก็จะหายไปเพราะมันจะเป็น mono ไม่เป็นสเตอริโอนะครับแต่ว่าแล้วแต่ขึ้นอยู่กับประโยชน์การใช้งานของแต่ละคนนะครับ สำหรับ Mic Boyalink นี่ก็ถือว่าคุ้มค่าราคาประหยัดมากเลยจัดกันได้นะครับ เยี่ยม
แสดงกลับมาแล้วนะครับตะกี้เป็นไงบ้างไปฟังเสียงทดสอบมาแล้วชอบหรือไม่ชอบเป็นยังไงแต่ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างพอใจนะด้วยคุณภาพประมาณนี้และในราคาแค่ 3,000 ต้นๆน่าครบนะ ระหว่างที่แบบว่ามาอย่างเงี้ยถ้าไป DJI เนี่ยหมื่นแน่ๆ ผมว่า Boya ทำได้ดี สำหรับ นะไมค์ตัวนี้นะครับค่อนข้างชื่นชอบนะที่สำคัญเนี่ยตอนที่ผมเอาออกไปทดสอบเนี่ยความรู้สึกเวลาหนีบไอตัวไมค์ตรงที่หน้าปกเสื้อพวกนี้นะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้รู้สึกเกะกะอะไรมากนะอย่างเงี้ยแบบ มันก็โอเคอยู่บางทีแบบมันหนีบข้างล่างอะไรเงี้ยก็ยังโอเคอยู่บางทีสะพายเป้อะไรเงี้ยก็ คล่องตัวอยู่นะไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบเพิ่มน้ำหนักให้เรามากมายขนาดนั้น ส่วนไอตัว body เคสอลูมิเนียมตัวนี้นะครับเมื่อบวกกับไอตัวรับสัญญาณของอันเนี้ย รู้สึกว่าน้ำหนักก็มีเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่เมื่อเทียบกับว่าเราลดน้ำหนัก ของไอตัวไม้เนี่ยลดน้ำหนักด้วยตัวไม้นี้ไปอ่ะ บวกอันนี้ขึ้นมาเนี่ยน้ำหนักก็ถัวเฉลี่ยก็คือ น่าจะใกล้ๆกับตัวไม้เดิมนะแบบไม่ใส่อะไรเลย น้ำหนักใกล้ๆกันแต่เนี้ย ครบเครื่องมากได้เคสอลูมิเนียมแข็งแรงด้วยแล้วก็ได้ทั้งตัว ไมค์ด้วยนะ wireless ด้วยแต่แอบเป็นห่วงนิดนึงนะไอตัวไมค์ wireless เนี่ยคือด้วยมันเสียบแค่เนี้ยแอบกลัวหลุด เหมือนกันบางทีบอกว่าถ้าไปเที่ยวข้างนอกก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะผมไม่แน่ใจว่า มันก็ไม่หลุดหรอกแต่มีความเสียวไงมันเดือดมันแบบมันแค่เสียบไว้เฉยๆอะบางทีแบบว่าเราเดินถือไปแกว่งโดนชนนู่นชนนี่ระวังนิดนึงนะครับอาจจะร่วงได้เหมือนกันเสียวแต่มันก็แน่นอยู่นะแต่มันก็แน่นอยู่แต่ก็ เสียวส่วนตัวโอเค ยังไงเพื่อนๆถ้าสนใจชอบคลิปนี้ก็จะตามไปกันได้นะผมใช้ Boya ไปแล้วจะตามไปกันได้ผมแอบแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคร่าวๆนะเผื่อใครสนใจไม่ที่ร้านผมหรอก <laughs> หามาราคาดีเป็นของ Boya Official แหละประมาณนั้น ก็ลองดูพวกวันที่ 10 10 11 11 12 12อะไรพวกเนี้ย อาจจะมีโปรราคาพิเศษนะครับลองดูกัน ส่วนตัวผมให้ผ่านนะตัวนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ไปยังแค่นี้ก่อน เดี๋ยวส่วนคลิปหน้ามาเจอกันอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วย สำหรับท่านไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับวานนะครับช่วยกดให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ